แม่จ๋าช่วยหนูถือได้ไหมคะ
ฮะหนูก็ค่อยๆทำสิลูกลองทำดู
ได้ละ
มินนี่กินไปครึ่งหนึ่งแล้วไหนของมินนี่เป็นยังไงไหนของมินนี่เป็นยังไง โอ้ โอ้จิ้มกินเลยเหรอเขาให้มันแข็งก่อนหรือเปล่าลูก ของพี่มินนี่เป็นไงอ่ะค่อยๆทำลูกค่อยๆทำ โอ้ยลมผมเข้าตามเลยไปเอายางมามัดผมมันไปลูกไป เดี๋ยวผมมันจะลงคุกกี้นะ ตึงๆให้ถุงมันตึงๆเห็นไหมพอถึงมันตึงๆแล้วเราก็บีบมันก็จะปุ๊บ
ลน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดื่ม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 ว้าวหล่นนะ เละตุ้มเป๊ะเลย ไม่เป็นไรเอาสีอะไรอื่นเอาสีอะไรอื่น ค่อยๆบีบบีบบีบถุงมันตึงๆบีบมันลงไป
สวยสุดๆในโลก
ว้าวเอาตาสีเขียวบ้าง หัวใจสายรุ้งเหรอคะ หัวใจเรนโบว์
วิ่งมากันเลยใช้มือกัน
โอ้โห
ว่าสวยจังเลย
อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จหรือยังคะ ไหนโชว์หน่อยสิมันเป็นยังไง โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
วิ
เอาหนูใส่ไหนหนูใส่ไหนใส่นี่เหรอโอ้สวยไหนของหนูใส่สวยไหม
แม่จะเปิด
โอ้สวยมากเลยค่ะ
กดเอากดใหม่แล้วกดก่อน
ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิคะ โอ้โหของพี่มิลินเป็นรูปอะไรคะ มิกกี้เมาส์
รูปมิกกี้เมาส์ค่ะ
ว้าวมิกกี้เมาส์ rainbow สนุกไหมคะ
สนุกสนุก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ